ของปลอมอย่างเดียวนะรีบเก็บเลย
เออก็ก็ไปซื้อมาเหมามาหน่อย
<chuckles> เหมาเหมามาขายหรอกเป็นพระเขารู้ไหมเป็นพระเขารู้นะ
เหมือน เซียนพระเนี่ยครับ
ครับ
เขาดูของเรามาจากวัดหรือมาจากอาจารย์นะเขาว่า ของปลอมของเรานี่แท้หมดเลย
อ่า ครับ
<laughs>
เนาะ เขาอยากจะเขาอะไรกดราคามันขายสูงนะซื้อมาองค์ละแสนขายสี่แสนได้นะ พอ
ผมผมมีจินตราชอยู่องค์หนึ่ง
อ่า
คุณคุณกล้าสู้ราคาไหมผมไม่ดู
มาดูแล้วกัน เพราะผมชอบอะไรของเก่าเลยนะ
เออคนเราเนี่ย
ครับ
ชินราชคุณรู้ไหมพระอยู่ที่ไหนอยู่ในโบสถ์
ชื่ออ่าฮะ โอ้โหทองไทย
เนี่ย
ครับ
เหรียญห้าสิบนะเนี่ย
เหรียญห้าสิบคือไหน
ทำเป็นสร้อยเนี่ย
เหรียญห้าสิบโอ้เป็นมังกรเนี่ย
เออ
ห้าสิบไปห้าสิบบาท
เหรียญห้าสิบตังค์อ่ะ
ห้าสิบตังค์
ไอ้ที่สีเหลืองนั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ต้องใช้ ทางหลอดพิเศษดิ
เออ เนี่ยครับมาทำสร้อยเนี่ย
อ๋อเหรียญห้าสิบตังค์
เนี่ยคุณกล้าสู้ไหมเนี่ยสองพันเนี่ย
แพงเหมือนกันนะ
องค์นี้จินตราชนะ
ชินราชอ่าดูด้านหลัง
เออ พระพระที่อยู่ที่ว่า เก่งๆเนี่ย คือพระชินราชนะ
ครับ อ่า
ที่อยู่ในโบสถ์เนี่ย
ครับ
พระอื่นมีไม่อยู่ในโบสถ์ประธานนะไม่มีชินราชนั้นน่ะ
หัวพระที่เดินอยู่กับพระพระสงฆ์
นั่นนั่นพระสงฆ์
ฮะพระเครื่องอันนี้พระเครื่องอยู่ในเครื่องใช่ไหม
เออ ไอ้ไอ้นี่อยู่ในโบสถ์นะ
อยู่ในโบสถ์เหรอ
ยุท่านอยู่ในโบสถ์นะ
ครับ
ที่บวชนาคบวชอะไร
อันนี้คือเอ่อคือทางว่าจะจะให้พรอะไรบ้างพระชินราชเนี่ย
พระชินราชนี่นะ คือเขาเป็นพระที่ว่าบรรจุคำศักดิ์สิทธิ์บวชนาคบวชอะไรต้อง
ครับ
เข้าไปต้องไปกราบพระประธาน
อ๋อฮะ
ประธานนั่นคือพระชินราชนะชื่อ
อ๋อ
ชื่อท่าน
คือเราสามารถไปบวชที่นั้นได้ไหม
อ๋อ
บวชแล้วรวยจะบวชได้ไงครับ
ที่บวชเณรบวชอะไรเนี่ย
อ่า
จะต้องไปกราบชินราชนะ
ที่นั่นก่อน
เออพระประธานนะ
ครับอ่าอ่าถามเรื่องการบวชเนี่ยเราเคยบวชหน้าไฟแล้วบวชบวชอะไรแบบนี้คือได้บวชไหมครับบวช
เออ
บวชหน้าไฟ
บวชหน้าไฟหมายถึงว่าเอ่อพ่อแม่ตายก็ให้ลูกหลานบวช
ครับ
หน้าไฟ
อ่า
นะถ้าอย่างว่า ถ้าบวชอีกอย่างนึงนั้นบวชเณร
บวชเนน
เออ
เนนฤดูร้อนนะนะ
เออ
ก็คือได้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 อยู่กับวัด
บวชเณรนี่ศีลสิบ
ศีลสิบ
เออชีนี่ศีลแปด
ศีล ครับ
เอออย่างบวชหน้าไฟนี่
ได้นะ
ก็ได้ที่ว่า ให้ผู้ตายเขาได้รับอานิสงส์นะ
เอ่อเปิดผ้าไตร
เออเออใช่อืม
จีวรนะให้อ่า
เนี่ย จะบวชทุกครั้งเนี่ย
ครับ
คนจะต้องไปกราบพระชินราชอยู่ในโบสถ์นะ
ครับอยู่ที่จังหวัดไหนเนี่ยเราจะไปกราบอะ
ไหนเนี่ย
อยู่จังหวัดไหน
มีทั่วไป
ทั่วไป
อยู่ในโบสถ์นั่นน่ะ
เอ่อ แล้ววัดตะคีใหญ่ที่อยู่ตรงข้างบนน่ะใหญ่มากเลยคือเราต้องไหว้ไหมขี่มาต้องไหว้
นั่นน่ะเขาเรียกพระประธาน
พระประธานครับผม
อ่า พระประธานมันก็ คือเขาก็ออก ต้นกำเนิดมันก็ออกมาจากพระชินราชอ่ะ
ครับ
เขาก็ไปสร้างเป็นพระประธานอยู่ตั้ง
แล้วคาถาชินบัญชรเนี่ยเราเราท่องทุกทุกสามจบเนี่ยดีไหมครับ
ไอ้อัน ของนะถ้าเป็นมนต์ของพระพุทธเจ้านี่ดีหมด
ดีหมด
ดีหมด
ดีหมดเลย
คือ พระพุทธ พระธรรมนะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกนะ
ครับ
แต่พระสงฆ์นี่ เดี๋ยวนี้ เพี้ยนหมดแล้ว
อ่าฮะ
ประวัติเสียหายหมดเสื่อมเศร้าหมองหมด
เพราะว่ามันมีเรื่องอะไร
คือคน
เพราะอะไร
คนเราเนี่ยไม่ดีนะเอาไปเอาผ้าเหลืองมามาห่ม
ฮะ
ทีนี้มันก็สร้างให้ศาสนานี่เศร้าหมอง
หากินกับผ้าเหลืองวันนั้นเริ่มมีพระปลอม
เออหากินกับผ้าเหลือง พุทธบังหน้าพาณิชย์ตามหลัง
อ่า
นะเงินทองอะไร เออหลอกชาวบ้านเขาตัวไม่มีศีลมีอะไรเรียกว่าหลอกชาวบ้านเปงได้กฐินเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหม
ครับ
พอได้กฐินเป็นแสนเป็นล้านผู้หญิงก็ไปจะไปหาตังค์ก็ไป
ชอบว่าเป็นสีกาว่าแอบ
เออไปกอแกะก็แกะดี
มีนะจะมีรายการที่
เยอะแยะไปออกข่าวทุกวันนะ
จะไอช่องจ้าอะไรนะออกอ่าช่องวันสามสิบเอ็ดอะไรนะ
เออ
ไอที่ไปถ่ายทำมานะ
ใช่
เดี๋ยวนี้มันมีมือถือแล้วต้องเป็นหลักฐานหมดนะครับ
โอ้เดี๋ยวนี้พระ
กล้องเป็นยูทูบเบอร์ทุกแล้ว
พระที่ว่ากระทำความชั่วที่ว่ากฎหมายยังเอาไม่ถึงยังมีอีกเยอะ
ครับ
อืมที่ว่ายังหลอก ชาวบ้านอยู่อะ
อืม
คือ คือคนเราเนี่ย ไปบวชเนี่ย อ่า ถ้าคนดีไปบวช ก็นำศาสนาไปในทางดี
ดี
ถ้าคนไม่ดีไปบวชก็นำศาสนาไปเศร้าหมอง
แล้วพระที่อยู
ทำให้คนดีๆเขา
่ อ่าฮะ
หมดกำลังศรัทธาก็พระ ที่ไปบวชเนี่ยไม่ใช่ว่าในวัดเนี่ย สมมติว่ามีแต่ห้าองค์สิบองค์เนี่ย อ่าไม่ใช่ว่าจะไม่ดีทั้งหมดนะ
ครับ
คนที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยังมี
อืม
อยู่ใช่ไหมอีกองค์เนี่ยไม่ไม่ดีเนี่ยมันก็พากันเสียไปหมด
ก็เหมือนเหมือน มาเน่าตัวเดียวก็ตายเหม็นคนกินทั้งบ่อเลย
เออปลาข้องเดียวเน่าตัวเดียวเหม็นหมดนะ
อ่าฮะ
อืม คือคนเราเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าเราปฏิบัติดีไม่ได้เนี่ยเราจะไปบวชนะ
ครับ
ไปบวชเนี่ยเราฉันข้าวฉันอะไร รับของ ประเคนสังฆทานอะไรแบบนี้
ครับ อิ่มนะอิ่มบุญว่าคนเราให้ก็อิ่ม
มันถ้าเรามีศีลนะ
อ่า
ญาติโยมที่เขามาทำนี่เขาก็ได้บุญได้กุศลด้วย
ครับ
ถ้าถ้าเราเป็นพระไม่มีศีลนะ ทีนี้เรารับของเขาเนี่ย เวรมาถึงเรานะ
อ่าเวรกรรมนะการทำ
เออเวรกรรมมาถึงเรานะ ไม่ใช่ว่าบวชแล้ว เราจะได้บุญนะบวชแล้วกับบาปอีกอะ
บาป คือฆ่าสัตว์ตามบาปเหมือนกันนะมือถือศีลปากปากถือศาสตร์อะไรนะ
ทุก เออ เออเออ มือถือสากปากถือศีลนะ
<laughs> สลับกันเรียนอังกฤษ
คือ
สลับกันหมดเลย
พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านที่ เคยเห็นพระพุทธเจ้านั่งเงยหน้าที่ไหนมีไหมไม่มีหรอก
ไม่มีถือนั่งเชิดแล้วนะ
เออนั่นพระจีนนั่งเงยหน้านะนะ
พระที่ เออ
พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านนั่งมองตัวตัวท่านเองนะว่าตัวท่านดีหรือไม่ดีอ่ะ
เอามองขาตัวเองนั่งพับเพียบ
เออมอง เออก้มหน้ามองตัวเองอ่ะ
ต้น ใช่ว่าเดินจะไปโดนใครเปล่านะ
อ่า
ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ย มันที่ว่าทุกวันเนี่ยที่ คนเอาพระมาขายวัตถุมงคลวัตถุโบราณอะไรเนี่ย
เออ
ก็เอาสัญลักษณ์แห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า มาเผยแพร่ให้คนไปกราบไหว้นะบูชา
ครับ
คนสมัยนี้มันไม่อย่างนั้นเอาไปเป็นแหล่งเป็นที่จำหน่ายจ่ายแจก
เคยเห็นวัดไอ้นั่นที่สอนแบบวัดธรรมมาที่มีพระหนีกันไปขึ้นไอ้เครื่องบินพระดำอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าพระอะไรครับ
คือโดยมาก พระที่ว่าหาประโยชน์เนี่ย คือ ท่านไม่มีศีลแล้ว
อืม
แค่พระเหลืองห่มอย่างเดียว
ครับ
เออชาวบ้านมองเห็นว่าเขาก็
อ่า
ว่าพระ พระไม่ได้พระไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลนะ
ครับ
พระอยู่ที่พระเหลืองนะ
อ่า
เออ พระเหลืองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
เป็นปูชนียวัตถุอันสูงสุด
อะไรปูชนียบุคคล
เออเออ
อ่า
เออพระไม่ใช่ตัวอยู่ที่ตัวบุคคลนะ
ครับ ถ้านิติบุคคลล่ะคือยังไงประกันสังคมอะครับ
เออเออ ทุกวันเนี่ยที่พระที่โปรดเนี่ยสมมติสงฆ์นั้นน่ะพระอยู่ในในบ้านนะ
อ่า ครับ
สมมติจึงขึ้นมาตรงนั้นน่ะ
อ่า
แต่พระจริงๆอะ
ใช่
อยู่ที่ไหนทราบไหม
อยู่ไหนครับ
อยู่ในโบสถ์
ครับ
พระประธานไงนั่นแหละพระ
แล้วเมื่อก่อนอ่ะที่เขาเอาปิ่นโตไปวัดอ่ะเขาไปทำอะไรครับเขาไปฉันกินเองว่าให้เณรให้ให้ญาติหรือว่าให้ฉันว่าเกี่ยวไหม
อ๋อเขาเอาเอาทำอาหารมาให้ให้ให้เณรให้พระฉัน
อ๋อ
ท่านก็เขาก็อุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรลูกเต้าอะไรที่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ใช่ ครับ
หรือผู้มีพระคุณที่ยังมียังมีชีวิตอยู่
อ่าแล้วก็มีการไหว้เจ้าใช่ไหมไหว้แบบบรรพบุรุษนะว่าคนนี้ทำดีคนนี้ทำดีอะไรอะไร
เออ เออ
ใช่ไหม
คนคนเราเนี่ยทำดีนะ ถ้าลูกหลานมันมีความกตัญญูกตเวทีนะ
ครับ
ถึงถึงเราไม่ตาย
อ่า
เขาก็ตอบแทนให้เรา
คือสอนว่ามันจะมีคนมาช่วยแทนสมมติมีคนนี้เสียแล้วก็มี generation ที่สองมาทำต่อ
เออ ยิ่งถ้าเราล้มหายตายจากไปที่เราตอนนี้ที่มีชีวิตอยู่เราทั้งทำทำดีช่วยเหลือเกื้อกูลสาธารณประโยชน์สาธารณกุศล
ครับ ครับ
ช่วย เรามั่งมีเราก็ไม่ขี้เหนียวเผื่อแผ่ให้กับลูกหลานคนที่
เออ
แค้นแค้นยากจนนะเราตายเนี่ยเขาจะนึกถึงเรา
อืม ใช่ว่ามีความดีความชอบ
อ่า คนนั้นยังมีชีวิตอยู่
ว่าทำ
เราได้
อ่าสมมติ
ขอความช่วยเหลือเขาได้
พอผมเมื่อก่อนอ่าอยู่มูลนิธิตาคีการกุศลนะ
อ่า
คือบริจาคทำบุญอะไรเนี่ยซื้อผ้าผ้าโลงศพอะไรนะ
อ่า อ่า
แล้วก็ทำงานหน่วยกู้ภัยศูนย์สามหกเก้าช่วยเหลือผู้คนเนี่ยนะวิทยุแล้วก็ไปเป็นอปพรเมื่อก่อนอปพรไม่มีเงินนะถ้าต้องทำด้วยใจครับ
เออ คนเราเนี่ยเกิดมาเป็นเป็นคนเนี่ยเราเราจะทำตัวเป็นผู้รับอย่างเดียว
ครับ อ่า
ต้องทำตัวเป็นผู้ให้ด้วย
ใช่ให้การให้ไม่มีที่สุดนะครับ
อืม ผมจะบอกให้นะผมเนี่ย เป็นเด็กวัดมา
ครับ
พ่อแม่ล้มหายตายจากตั้งแต่เล็ก ผมเกิดมาท้องแม่สามเดือน
ครับ
ผีปอบสมัยนั้นผีปอบกินหยิบ
มีจริงป่ะผีปอบอ่ะ
ตกตกเลือดไง
มีจริงป่ะผีปอบอ่ะ
มีที่
เป็นคนหรือเป็นผีครับ
เป็น
เป็นคน
เหมือนเหมือนยังเป็นร่าง คนไอ้ที่เขาเข้าทรงเนี่ย
เอ่อ
ว่าแม่พ่อผมตกเลือดมากผีปอบมันซ้ำเติมกิน
ล้มแล้วซ้ำอีกนะ
เออผมตายเอ้ผมเกิดอายุได้ห้าขวบพ่อก็มาตาย
อ่า ตาย
ผมเนี่ยแก่วัดมาเลยอ่ะที่คุณพูดอย่างเงี้ย
อ่า
พอคุณพูดปั๊บเนี่ยผมจะมองออกเลยว่า หลักการของพระพุทธศาสนามันมายังไง
ผมว่าบางคนนะกินหมูกระทะชอบกินตับอ่ะตับดิบๆอ่ะ
อืม
กินเข้าไปอ่ะไม่สุกนะถือว่าเป็นปอบไหมครับถ้ากิน
นั่นน่ะผีกระสืออ่ะ
ผีกระสือเหรอ <laughs> ที่ไปกินหมูกระทะนะเนี่ยผีกระสือนะครับ
อ่า นั่นน่ะผี อ่า อ่า
ถามว่ากระสือเมื่อก่อนนะมีจริงป่ะที่มีไฟห้อยๆนะ
กระสือเนี่ยมันไม่กินของสุกหรอกมันกินของดิบกินเลือดกินฟาดกินไอ้เลือดอะไรที่ผู้หญิงเขาตกเลือดอะไรเนี่ยเออ
ครับ ครับ โอ้โห ก็เหมือนเครื่องในไก่เครื่องในหมูนะเขาคิดอย่างนั้นเนาะ
เออนั่นน่ะ มันกินดิบๆไป
ครับ
คนไอ้ที่ว่าไปงานไปการที่ไปไปกินเนื้อดิบนั่นนั่นแหละเชื้อสังกะไอ้ผีกระสือมาเลย
ครับ
เชื้อผีกระสือเลยนะ
แล้วกระหังมีจริงป่ะ
นะ
กระหังนะที่มีกระด้งอ่ะ
นี่
คือ
กระหังผีกระสืออะไรเนี่ยมี
อ่า
เออ
ไอ้ที่เราเอากระด้งมาบินบินได้จริงป่ะครับ
เออนั่นน่ะ
บินว่าเหมือนเหมือนมันมันร่อน
ผีปอบผีกระสือ
เขาใช้สลิงไหมครับเมื่อก่อนอ่ะ
คือแต่ว่าผีพวกนั้นนะ มาปัจจุบันนี้มองถ้ามันจะสูงอยู่นะ
อ่า
นะ มันไอไอ โลกโลกาวิวัฒน์นี่ใช่ไหม
อ่าพัฒนาไปไกลแล้วตอนเนี้ย
เออมันมันมองมันจะคนมันจะเร็ว
เขาบอกว่าอ่าว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ผมว่าไม่เชื่อต้องลบหลู่สิใช่ไหม
เออ เออใช่ ใช่ใช่
<laughs> ต้องรายการอวดผีรายการท่าท้าผีอะไรนะไปดู
<laughs> เออ เมื่อก่อนเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยนะคนคนไม่กล้าฝันหนึ่งนะ
ครับ ครับพอเป็นนะ
หาว่ามีนางไม้มีผีไม้
อ่า
เดี๋ยวนี้
จริงไปบางทีมองแวบนึงมีเงาข้างๆเลย
เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องใช้ขนฝันแล้ว
ใช่เลย
รถแทรกเตอร์แมคโครดุนผีวิ่งหนีหมด
คือเดี๋ยวนี้มันที่เยอรมันนะมันมีเครื่องขุดอ่ะเอาจอบขุดนะเป็นไฮโดรขุดปุ๊บ
เออ เออ
ดึงขึ้นมาลากทั้งต้นเลยแล้วไปปลูกที่อื่นต้นไม้แพงนะครับ
เออ เขาออกในในไอ้ไอ้นั่นน่ะฮะออกในรายการนะ
ไปไหนต่อ ครับ
เครื่องจักรเครื่องมือเครื่องเกี่ยวเครื่องนวดเครื่องถอนอะไรมีหมดอ่ะ
อ่า แต่ไม่ต้องใช้ไฮเทคจริงๆเนาะใช้พวกรถแคทอะไรนะไอ้พวกรถเครนรถยกอะไรนะ
คือ เออสมัยก่อนกับสมัยนี้มันสมัยก่อนมันมันใช้ ไสยศาสตร์สมัยนี้มันใช้วิทยาศาสตร์
อืม แล้วเมื่อก่อนมันมีอะไรไม้ตะเคียงลอยอ่ะตะเคียงคือมันลอยจากแม่น้ำใช่ไหมคนตัดมาใช่ป่ะแล้วเขาเอาแป้งเด็กแคร์ไปถูถูถูเนี่ยดูเห็นตัวเลขนี่จริงไหมครับคือ
เออ เออ เออคือคนเราเนี่ย การมีโชคมีลาภเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เอ่อจะไปหาหวยหาอะไรมัน
อ่า
มันจะมีโชคเสมอไปคนเราถ้าไม่มีบุญกุศลเก่าบ้างนะ
ครับ
มัน มันโชคลาภไม่มีหรอก
เป็นยังไงต่อ โชคลาภ ถ้าเป็นเมืองนอกอ่ะก็เป็นไพ่สล็อตออนไลน์อะนะ
คนเราที่จะมีโชคลาภมันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ มีอะไรบ้าง
หนึ่ง
หนึ่ง
ทำบุญให้ทาน
ทำบุญให้ทาน
ช่วยเหลือเพื่อกูลสาธารณประโยชน์สาธารณกุศล
ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์
นะ
อ่า
เดี๋ยวนี้นะทำบุญ จะได้บุญหรือไม่ได้บุญนี้ก็ ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
เพราะว่าอะไรเพราะพระเขาไม่อยู่ไม่มีความสำรวมในกายวาจา
เพราะ อืม
นะละเมิดต่อพระธรรมวินัยหมด
ครับ
ใช่ไหมของอันไหนที่ว่า เอ่อเอ่อพระธรรมบัญญัติไว้
ครับ
แกไม่ได้ปฏิบัติตาม
อ่า
แกจะเอาตามใจของท่านเองใช่ไหม
ครับ
เออจะเอาความร่ำรวยเออพระเนี่ยเออ
คือ สมมตินะคนที่รวยเงินรวยทองเนี่ยแล้วก็ไปปล่อยเงินกู้เนี่ยแล้วไปขัดดอกเนี่ยผมว่ามีจริงบ้างเมื่อก่อนอ่ะ
อันนั้นบาป
บาปใช่ไหมครับ
บาปบาป
ถ้าเชื่อดอกเบี้ยพุทธร้อยหนึ่งคิด
คือ
หกสิบนั่นน่ะถือว่าเยอะไหม
คนคนในที่ว่าไปรีดนาทาเรนแล้วเอาเงินมาทอดกฐินเนี่ย
อ่า
ช่วยคนมีเงินร้อยหนึ่งไปทำบุญ
อ่า ใช่ทำบุญห้าร้อยก็ได้นะผมเคยไปทำบุญห้าร้อยได้ปะ
เออ เอออย่างนั้นดีกว่า
ไอ้ค่าคุ้มคุ้มครองอันเนี้ย
เออ
คือไปทำบันหยอดตู้แล้วไหว้ตู้บริจาคอะไรนะค่าน้ำค่าไฟ
คือเขาเรียกว่าทำทำบุญเอาหน้า
อ่าทำบุญหน้า
ทำบุญเอาหน้าแต่เงินอันนั้นได้มา โดยญาติเหลือของคนยากคนจนไปรีดนาทาเรนเนาะ
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
เออนั่น ไม่ได้บุญมากหรอก
ครับ
เออทำบุญเอาหน้า
เอาวันหน้ารอดเนาะ
สู้สู้เรา
คือมันสู้แบบนี้แบบบางคนบอกขอลุงหนูขอสิบบาทขอสิบบาทไปซื้ออะไรบอกว่าจะไปกลับรถไฟอ่ะผมก็ให้สิบบาทแต่ผมบอกต้องบอกสาเหตุด้วยเอาไปทำอะไรเอาห้าบาทไปทำอะไรแบบนี้คือเรารู้ไหมว่าเขาไปทำอะไร
คือ การทำบุญนะเออผมผมจะบอกให้นะนี่ผมได้มีครูบาอาจารย์ได้ถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยคนนั้นเขาก็อายุแปดเก้าสิบนะเขาเขาพูดมานะแต่ตอนนี้ตอนตอนตอนนี้ก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ฮะ อืม ครับ อ่าฮะ ครับว่า อ่า
เขาบอกว่า อ่าการทำบุญสามอย่างเนี่ย
มีอะไรบ้างครับ
บุญจะสำเร็จได้อันดับหนึ่งนะ
หนึ่ง
ต้อง บริจาคทาน
ครับ
สอง
สอง
บุญจะสำเร็จได้ต้อง สวดมนต์ภาวนา
สวดภาวนา
สามบุญจะสำเร็จได้ต้องอะไรอะไร
อะไรครับ
อะไรนะเดี๋ยวลืมเดี๋ยว สามอย่างเนี้ย
ขอข้อที่สามก็คือการนะ
เออเออ เออ
การนะเขาเรียกทอดกฐินได้ป่ะครับ
เออ
ทอดกฐินได้ป่ะ
ทอดกฐินนี่นะ
อ่า
สมัยครั้งพระพุทธเจ้าไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีนะทอดพระป่าทอดกฐินเนี่ย
อืม
นักนักปราชญ์นักวิชาการก็มาสร้างขึ้นมาเอง
อ่า
อ่า ธรรมดาหลักๆของพระพุทธเจ้าเนี่ย กุฏิยังไม่มีเลยโบสถ์ยังไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีอย่างนั้น
ไม่มีไม่มีไม่มีสร้าง
ไม่มีโบสถ์ก็โบสถ์แต่คนไม้คนได้ไป
อาสมมติเขาผมไปไปที่วัดพระแก้วเลยเนี่ยที่อยู่อ่า จังหวัดอ่าลพบุรีนะไปไปถ่ายรูปด้วยกับหนุมานไปกินก๋วยเตี๋ยวไปดูเงินบริจาคเช่าพระองค์อะไรขึ้นมาตอนนั้นถือว่าการให้สินให้พรนะครับการบูชาใช่ไหม
อ่า ใช่
บูชาวัด
เออ
อ๋อ
นี่คันนี้เขาขายหมื่นซื้อได้ไหมเนี่ย เนี่ย
มอไซค์หมื่นหนึ่ง
ซื้อเลยซื้อเลย
<chuckles> เลยผ่อนเพิ่งจะผ่อนเสร็จเป็นหมดเป็นแสนเลยครับ ส่วนเป็นแสนแต่งร้านเลย
อ่า
เออพี่ครับไอ้นั่นรถอะไรครับที่อยู่ในนั้นอะของพี่อะ
จักรยาน
จักรยานไฟฟ้าเหรอ
จักรยานเฉย
จักรยานเหรออ๋อ
ไหนเฮ้ยไปไปรักรถเครื่องใครมาอีกเนี่ย
ๆผมเนี่ยต่อเอง
ฮะ
ต่อเอง
เนี่ย
ต่อเองขายเอง
มันก็ดีแล้วอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว เราทำพันนี้นะ คือ โรงงานที่มาจากเมืองนอก นี่เช้าเลย <laughs> ใครจะมาสร้าง
พี่ถ้าเอาไปขายของไก่เนี่ยพี่ไปขายที่ไหนครับจะไปขายที่ไหนดี กรงนกกรงอารถอะไรนะ พี่จะไปขายที่ไหน
ขายอยู่หกร้อย
ขายอยู่หกร้อยถ้าไม่ไม่ซื้อ
ครับ
<chuckles> ไม่ถ้าคนไม่ซื้อพี่เอาไปขายให้ใครอยู่
ไหนนี่เรือดำน้ำเนี่ยที่ว่าซื้อ
ไหนครับ
ที่ยังไม่มีเครื่องที่ว่าประวิตรวงษ์สุวรรณจะซื้อมา
เนี่ยนี่อันนี้กำลังจะวางมอเตอร์
อ่า
อ่าออกไอ้นี่ไปแล้ว
ใช่ใส่โซ่จะ
ใช่ครับ
ฮะ
ใช้ลูก
วางมอเตอร์ก็แล้วก็ใส่แบตก็วิ่งได้แล้วเนี่ย
มอเตอร์ใช้จีซี ซี อ่ะใช้ อะไรอ
เออ
ผมเคยเห็นแบบใช้เครื่องตัดหญ้านะ
เออ
ตัดหญ้าเอามาใส่อ่ะเอ้ยก็ไปได้นะแต่เสียงดัง
เออ เรือดำน้ำของประวิตรเนี่ยว่า
เนี่ยมันมีตัวตั้งอยู่แล้วเลย
เออ
อ่าฮะ
เครื่องยังไม่มีมีแต่ทำ
ไม่ใช่เหมือนเหมือนเรือดำน้ำไม่มีเครื่องอ่ะจมน้ำ
เออ เออประวิตรจะสั่งซื้ออยู่นะ
อ่า ถามว่าลอยน้ำได้ไหมอุดรอยรั่วไง
<laughs>
ถามว่าเมื่อเมื่อก่อนไอ้ที่มีเอ่อไอ้ที่เรือรบอ่ะที่เรือไทยอ่ะจมไปอ่ะได้ดูข่าวไหมครับ ที่มัน
มันรั่ว
ลมรั่ว
มันรั่ว
รั่วคราวนี้คนเสียชีวิตไปหมดเลย
นี่คุณทำแบบนี้นะ เขาไม่ว่าคุณขายของเก่าเขาว่าคุณคุณซื้อของเก่า
นะ
อืม
<laughs>
ใช่
ของเก่า
มีขายของใหม่ก็มีนะเอาของใหม่มาขาย <laughs> เอาไหม
เออ เออนี่ผมมองเห็นก็ว่านี่
อ่ะของเก่า
ซื้อของเก่าเนี่ย
ของเก่าไง
ครับ
เออไม่ใช่ขายขายของเก่า
ที่ผมจะ อ่า
ซื้อด้วยขายด้วยนะ
อ่า
เออ คนเราสมัยนี้มันต้องดิ้นให้กลมเหมือนลูกหนาว
โอ้มัน มันต้องมันต้องนี่ค่ะเขาเรียกว่า
นะ
แบบของญี่ปุ่นน่ะ
เมื่อวานป๋าแบงค์ขาดมาให้ผมเนี่ยใช้ใช้ร้านไหนก็ไม่ได้เลย
โอ้ยงั้นเอาคืนไปไม่มีปัญหา
ใช้ใช้ร้านไหนก็ไม่ได้เลย
อืม
<laughs> ร้านไหนก็ไม่เอาไม่เอา
เออ
บอกเดี๋ยวไปคืนตู้เห่าแล้วกัน
เออ ใครว่าว่าไม่มีอะไรเนี่ยก็ภัย <laughs> มีแต่พึ่ง
<laughs>
ไม่มีอะไรเนี่ยก็ภัย
ไปหยอดตู้ตู้ยังขายออกขายออกเลยจะไปเติมตังค์ก็เติมไม่ได้
เออใช่ใช่
เออ เพราะมันไม่มีแผ่นไอ้ไอ้นี่ไงมันขายออกแบบแผ่น
ใช่ เออ ผมผมก็ไม่รู้ว่ารับจากใครมา
แหม จริงๆเลย ดูตังค์ต้องเวลารับตังค์ต้องดู
พี่
ไม่รู้จะรับ
อาถามว่ามีนะ ยู เอส บี ผ่าน ไมโคร ยู เอส บี ไหมครับหายากจริงๆผม
หายากหายาก
เพราะมันต้องซื้อใหม่ทั้งเส้นนะ
ใช่ใช่
ผมว่าโอ้จะหาซื้อทางช็อปออนไลน์ Lazada Shopee ก็ยังหาไม่ได้เลยเพราะมีกล้อง compact อะ
นี่
ขาดสายไฟอย่างเดียว
ถ้ามีเครื่องไฟฟ้านี่เออนี่เขามีความรู้ทางไฟฟ้า
อ่าฮะร้านไหนครับแนะนำที่ไหน ติดเบอร์ขอเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
เนี่ยอย่างผมนะความรู้
อ่า
ไปอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อืมเพราะว่า ลุงเกิดมาก่อน
ครับ ก็
ไอ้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 เครื่องไฟฟ้าทั้งคน
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเอาลงก่อนเดี๋ยวค่อยดู
ครับ อันนี้เบาะจากไอ้รถยี่ห้อไหนนะ เบาะบาทนะ
รีโมทมีเป็นรีโมทกล่องไฟไฟเฉย
อันนี้นะ ใส่ทุกเวฟได้ได้ไหม
อันนี้มันของ อะไร มันต้องเอามาวัดอะ
ครับ
ว่า
โอ้นี่ทอเครดิตกันเนี้ยดีนะเมื่อก่อนนะผมอยากเล่นนะอันนี้ถ้าใส่ถ่านแล้วติดปะ
หน้าจอมันไม่ดีเลย
คือ หน้าจอไม่ดี
ไอ้ติด ไอ้ติดมันติดแต่ว่าหน้าจอมัน
หน้าจอ
มันก็ไม่มันไม่
คือมันขาวดำปะเขียว
เฮ้ยพระไปไหนกันหมดแล้ววันนี้
นะ
พระ
เดี๋ยวเขามายังไม่ได้เวลาเขา
เนี่ย
สองโมงนั่น
อ๋อหน้าจอเขียวไปหน้าจอลายนะ
ใช่
จะลายโดนแดด
มันยังไม่ได้เวลาเขาเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะมา
แล้วก็รีโมทเมาส์ เมาส์ไร้สายป่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างหน้าเป็นล้อแม็กข้างหลังเป็นล้อลวด
ของยี่ห้อ Entech อ๋อเมื่อก่อนก็ใช้นะ
อ่าไม่ได้ทำไมทำไปใส่ล้อลวดก็ปั่นไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็น
แล้วถ้าเมาส์เนี่ยก็ขาดตัวรับ
โรงงานมันเป็นไอ้นั่นมา
wireless ปะเอ้ยรับบลูทูธเลยครับ เมาส์เนี่ยถ้าซื้อไปใช้ได้ไหม
ไม่ได้ครับมีไฟ
มีแต่ไฟอย่างเดียวเป็นเลเซอร์
ใช่ครับ อ่าเลเซอร์
แต่ต้องมีตัวรับ
ครับ
รับได้ทุกยี่ห้อปะ
ได้ได้ทุกยี่ห้อครับพวกคอมได้ได้หมด
อ่าอันนี้ขายเท่าไหร่ถ้าขาย
ยี่สิบบาท
ถ้าถ้าคิดจะขายขายเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ่ะถ้าไม่ดีก็เอามาคืนครับ
เอ่อ
อ่า
เริ่มที่เท่าไหร่ครับ
เอาแค่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอ่ายี่สิบบาท
ไม่ดีเอามาคืนเลย
ครับ
ของตู้เฮา กับของดี
มันบางทีไม่ใช่หรอกบางทีมันขาดไอเนี้ย ยู เอส บี ก็ต้องไปซื้อ
ส่วนมากมันไม่เสียหรอก ตัวเนี้ย
ไม่เสียแต่หาตัวรับเนี่ยจะหาตัวรับก่อน
ไม่ จะจะจะรับได้ทุกทุกหน้าเหมือนทุกรุ่น
ทุกรุ่น
ครับ